โอเคครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปลดล็อกตัวละครคุกกี้รันกันนะครับผม ขั้นแรกผมก็จะเข้าไปดูตัวละครผมก่อนนะครับว่ามันปลดล็อกไหม ก็ตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ มันก็จะไม่ปลดล็อกนะครับผม โอเคครับ ดูไปก่อนนะครับผม จะเข้าให้ดูนะครับ ผมขอเงียบแป๊บนึงนะครับ ผมจะไปปิดประตูบ้านนะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้เข้าได้แล้วนะครับผม รอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ค้างแป๊บครับ ค้างแป๊บ นี่นะครับผม ก็ตอนนี้มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ นี่นะครับ มันให้ใช้เพชรซื้อนะครับผม 119 เม็ดนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะมาสอนที่การทำให้ใช้เงินซื้อนะครับผม โอเค งั้นเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับผม ให้เราไปโหลดไฟล์ตัวนี้มาครับ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ลิงก์แอปไปลิงก์ไฟล์นะครับ อยู่ใต้คลิปเลย ก็ให้ไปโหลดเจ้า นี่ครับไฟล์ตัวนี้มานะครับผม เดี๋ยวผมติ๊กถูกนะครับ ไฟล์ตัวนี้เลยนะครับผม พอเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ตรงที่เราดาวน์โหลดมาเก็บไว้นะครับผม นี่ครับ ให้เรากดคัดลอกไฟล์ให้ผมให้ดาวน์โหลดมานะครับผมก็คือไฟล์นี้ครับ นี่ครับ คือไฟล์นี้ แล้วก็ให้คัดลอกมานะครับผม แล้วก็ให้กดมาที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้อีกทีนึงแล้วกดเข้ามาที่รูปทับนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ แล้วเราก็จะเจอแบบนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเข้าที่คำว่า Data นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ ก็เข้า Data อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผม Data นะครับ เข้าอีกครั้งหนึ่งเลย แล้วก็ให้เราเลื่อนหาไฟล์ที่มีชื่อว่าแป๊บนึงครับ นี่ครับไฟล์นี้นะครับผม นี่นะครับ ไฟล์ผมติ๊กถูกไว้นะครับ ดูชื่อครับ ดูชื่อ โอเคครับ พอหาเจอแล้วก็คลิกเข้ามานะครับผม แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ที่ผมติ๊กถูกไว้นะครับ เข้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับผม ตามที่ผมติ๊กถูกไว้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็เข้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ที่ผมติ๊กถูกไว้นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเห็นนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดวางนะครับ นี่นะครับผม พอวางแล้ว มันก็จะเขียนว่าวางเสร็จสิ้นนี่แหละครับ แล้วเราเข้าไปดูที่เกมนะครับว่าได้ไหม ได้ทุกคนอยู่แล้วครับ ผมขอรับประกันนะครับผม ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการ ถ้าใครอยากจะให้ผมสอนวิธีการ อะไรว่า โปรที่มันมีไว้ใช้โกงเหรียญนะครับ โกงมามากๆนะครับผม ก็จะมาบอกนะครับว่าวิธีการทำว่าทำไงนะครับ โอเคครับ รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับผม เน็ตก็ช้านะครับ ผมขอปัดออกเข้าใหม่แป๊บนะครับ ดูมันค้างๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผม ก็คลิปต่อไปผมจะมาสอนก็คงจะเป็น ไม่นานเนี่ยไม่นานครับ ไม่เกินวันหนึ่งสองวัน ถ้าอยากจะให้ผมสอนวิธีการโปรเหรียญก็โปรโกงเหรียญนี่แหละครับ ก็ขอไม่ได้นะครับผม ผมก็จะสอน ถ้าไม่อยากให้สอนก็ไม่ต้องนะครับ ก็ไม่ต้อง ก็ว่าไม่ต้องนะครับ ลงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม โอเคครับ รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตอืดอาดมากเลยครับ ต้องขอโทษด้วย รอแป๊บครับ ได้แล้วนะครับตอนนี้ ดูครับผมว่าจะได้ไหม คุกกี้ เห็นไหมครับ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้ทุกตัวที่ใช้เพชรซื้อตอนนี้ให้ใช้เงินซื้อหมดแล้วนะครับ ก็เล่นได้สบายๆนะครับ โกงเลย <laughs> โอเคครับ งั้นผมจะลองซื้อให้ดูสักตัวนะครับผม เอาตัวไหนดีว่านี่ครับ ผมจะลองซื้อตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ ไอ้แพนเค้กนี่นะครับ กดซื้อเลย น่า เห็นไหมครับ ซื้อได้แล้วนะครับ งั้นลองอัพดูครับ โอ้ อัพแบบรัวๆนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามผมได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ